เพื่อนนายทำอะไรอยู่ เงียบ หัวประชุมกันอยู่ หัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า อะไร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 มาอยู่กับฉัน หัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าครับอะไรเราก็อะไรหัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าเดี๋ยวแก บอกมาสิ นี่ ฉันจะฆ่าแกหัวหน้าบ้า นี่จะทำอะไรหัวหน้าน่ะ ฉันอุตส่าห์ไปแย่งไอ้ลำโพงทีวีแมนมาด้วยนะไอ้ตาทีวีแมน ลองก็ได้ครับลองก็ได้ อืม yes นั่นแหละ เฮ้ยแล้วมันศัตรูแล้วนี่ ยิงมันเยี่ยมเพื่อนเยี่ยม เจอกันเออ เออ เออ นั่นไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครมาดูสีดังหัวหน้า เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ยมันไม่ควรที่เป็นน้ำมัน
แต่บูลเปอร์เขาไม่
หนังโกรธมาก
สามารถช่วยได้ทุกอย่าง
เฮ้ย